เขาวงนาวาเสียกุยและเจ๊เจี๊ยบจะทำได้ในหมอที่เมื่อพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาจากพิษณุโลกกับเสียช้างเสียช้างจากกาฬสินธุ์ล่องน้ำอัพสีแดงเสียช้างไปเจอกันที่เขาวงจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้เที่ยวแรกนั้นล่องน้ำ
พ่อสวัย
ควบกัน
ควบกัน
เขาเรียกว่าควบคู่กันมากับหลวงพ่อสวัย
ก็ถือว่าเป็นตัวเรือใกล้ๆจังหวัดพิจิตรก็แถบพิษณุโลก
ใช่ก็ออกจากสักเหล็กมุ่งหน้าไปทางบ้านมุงก็เจอ
อ๋อ ทางเนินมะปรางเนินมะปรางบ้านมุงพิษณุโลก
เขาเรียกว่าถิ่นมะปรางหวานฐานธรรมะธรรมพระนเรศวรไง
เที่ยวแรก
ที่อำเภอเนินมะปรางใช่ไหมพี่
ครับพระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งน่านล้วนเลือแพ หวานจับแดงไปตาออกไปเลย
มาแล้วจะระหว่างพิษณุโลกกับกาฬสินธุ์เอาหรือว่าเขาวงนาวาล่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งโน้นเสียกุยและเจ๊เจี๊ยบจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันที่วันที่เขาวงในวันที่ 26 และ 27 พฤศจิกายนนี้ลอยกระทงไปเจอที่เขาวงเอาแล้วว่าเที่ยวนี้เขาวงนาวาเสียกุยและเจ๊เจี๊ยบจะทำได้ในหมอที่เมื่อพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาจากพิษณุโลกกับเสียช้างเสียช้างจากกาฬสินธุ์ล่องน้ำอัพสีแดงเสียช้างไปเจอกันที่เขาวงจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้เที่ยวแรกนั้นล่องน้ำน้ำเงินในน้ำของเขาวงนาวาเที่ยวแรกเอาชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวดูที่ว่าเที่ยวนี้พรวิชิตสิงห์สวัยนาวาจะขอล้างหน้าล้างตาล้างขวามาไปแบ่งแต้มได้หรือไม่ได้ต้องติดตามตามที่โตต่อไปต่างคนต่างจ้ำต่างคนต่างอาต่างคนต่างไปหัวเรือเสมอกันมาแล้วจ้า
เอาละครับดูที่ว่าหัวเรือยังบอกไม่ถูกพูดไม่ได้แต่ว่าในนามของร่องน้ำเสียน้ำเงินเขาวงนวัดจากกาฬสินธุ์เที่ยวแรกบอกว่าคว้าชัยไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้เที่ยวสองเที่ยวอากาศไปน้ำเขาวงนวัดทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้พรพิชิตสิงห์สวัยนวัดจากจังหวัดพิษณุโลกไล่ก่อนขอบบี้ขยี้ ด้วยสายตาเรือดีไม่ธรรมดาเขาวงนาวาเสียคุยเจ๊ยบเริ่มตีแรงแสงน้ำมาบอกว่าเริ่มตีแรงแสงน้ำมาเริ่มเพาะจะพายโชว์หลวงพ่อสวัยหลวงพ่อสวัยไม่อือแล้วอือไม่ออกอือไม่ออกเหลือเขาวงนาวาตีแรงแสงตีแล้ว
โอ้ยเสียช้างกันเจ๊แม่สั่งลุยแต่ว่าลุยไม่ไหวก็แล้วพรวิชิตกับสิงห์สวัยนาวารวมกันแต่ว่าก็ยังสู้เขาวงนาวายากครับเขาวงนาวานั้นอดีตแชมป์ประเทศไทยปี 2564 เป็นแชมป์ประเทศไทยเขาวงเมืองน้ำดำหนีเข้า
เส้น
ใช่ ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเขาวงนาวาเป็นเรือชนะเขาวงนาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง